สวัสดีนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมารีวิวเรื่องที่บังแดดรถยนต์ให้ดูกันนะฮะ ที่บังแดดรถยนต์นี้นะฮะก่อนอื่นต้องบอกกันว่ารถคันนี้ผมซื้อมา สิบห้า ปีนะฮะได้ทำสีหนึ่งครั้งนะครับ สภาพก็ยังโอเคอยู่นะฮะเครื่องยังดีนะฮะเพราะว่าใช้คนเดียวฮะ ใช้มือเดียวนะฮะก็จอดมา สิบห้า ปีกลางแดดกลางฝนนะครับไม่ได้เข้าร่มกับเขาเลยนะฮะตกมาปีนี้ก็เลยอยากให้เขาอยู่ในร่มบ้างนะครับ ก็ เลยทำสิ่งประดิษฐ์สิ่งนี้ขึ้นมานะฮะใช้งบประมาณ แปดร้อย กว่าบาทนะครับท่อ พี วี ซี และผ้าสแลมหนึ่งผืนนะครับฮะดูนะแปดร้อย กว่าบาทก็ลอง เทียบและพิจารณาดูเองเลยกันนะครับ ว่าประโยชน์ที่ได้รับกับราคาที่เราซื้อมา พันแปดร้อย พันเก้าร้อย หรือ สองถึงสามพัน บาทเนี่ยอันไหนคุ้มค่ากว่ากันฮะก็ดูนะฮะ ครอบคลุมทั้งตัวรถนะฮะเป็นรถกระบะนะฮะ ฝั่งนี้ก็เลยเลยตัวรถนะฮะ จริงๆแล้วเนี่ยสองฝั่งนี้นะครับ จะเลยตัวรถออกมานะฮะ กว้างที่สองเมตรนะฮะรถกระบะถ้ารวมปีกก็รวมกระจกก็ประมาณเมตรกว่าๆนะฮะแต่ที่บังแดดตัวนี้นะฮะ กว้างที่สองเมตรนะครับตัดสองเมตรเพราะว่าคำนวณ ท่อ พี วี ซี ไม่ให้เสียเศษนะครับก็ ทุกอย่างตัดลงตัวหมดนะฮะไม่เสียเศษนะครับท่อ พี วี ซี ไม่เสียเศษเลยแม้แต่น้อยนะมาดูด้านหลังกันนะฮะ เห็นไหมครับก็ลองพิจารณาดูเองนะครับนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะฮะ ประโยชน์ที่ได้รับนะครับแยกชิ้นได้หมดทุกส่วนนะครับตัวนี้แยกชิ้นถอดถอดเก็บนะครับถอดเก็บนะฮะไม่ได้กางตายตัวอย่างนี้นะฮะ ถ้าเราจะใช้รถแล้วก็ถอดเก็บฮะถอดได้ทุกข้อต่อนะฮะที่ทำนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะฮะ ใช้เป็นก้ามปูยึดก็มีนะฮะเห็นไหมฮะ อย่างตัวนี้นะฮะใช้เป็นก้ามปูยึดตัวนี้ใช้เป็นก้ามปูยึดเห็นไหมฮะ ก้ามปูยึดก็คือถอดยกแผงบนออกนะครับแล้วก็แยกชิ้นส่วนพวกนี้แยกได้หมดฮะ อย่างตัวนี้ก็ อย่างนี้นะฮะก็แยกถอดถอดออกได้หมดฮะถอดได้หมดทุกส่วนทุกชิ้นนะฮะที่ทำนะครับ เป็นไอเดียเล็กๆน้อยๆนำมาฝากกันนะครับไปเก็บความรู้เล็กๆนะฮะถอดได้หมดนะครับตัวนี้ถอดได้หมด ตัวค้ำทะแยงพวกนี้ถอดได้หมดนะครับถอดเก็บแยกชิ้นได้หมดนะฮะ จุดที่ยึดน็อตนะฮะจะเห็นมียึดน็อตนะฮะคือจุดที่ตายตัวไม่ได้แกะไม่ได้ถอดนะฮะตรงนี้จะยึดตายตัวใช้น็อตยึดนะครับเพื่อที่ว่าถ้าเกิดว่าเราเลิกใช้นะครับเราสามารถเอาไปต่อเป็นท่อน้ำธรรมดาได้นะข้องอยังแยกชิ้นออกไปสามารถติดกาวได้เหมือนเดิมนะ เรา กะใช้ประโยชน์ในอนาคตต่อไปนะครับเผื่อเลิกใช้นะครับเผื่อรถมีที่จอดที่ดีนะฮะก็ ไม่ได้ใช้ก็จะสามารถนำไปใช้ประโยชน์อย่างอื่นได้นะฮะตรงที่เห็นยึดน็อตตะปูเกลียวนะฮะ คือจุดที่ตายตัวนะครับไม่ใช่ ไม่ได้ถอดนะฮะคือจุดที่ตายตัวตรงไหนตายตัวจะใช้ตะปูเกลียวตัวยึดนะฮะ ก็สะดวกฮะแต่ก็ต้องใช้เวลากางแล้วก็เวลาเก็บนิดหน่อยนะครับ แต่ประโยชน์ที่ได้รับเกินคุ้มครับเกินคุ้มราคา คุ้มค่าเกินราคานะฮะประโยชน์ที่ได้รับนะฮะเพราะว่าถ้าเราเลิกใช้นะฮะเราเลิกใช้ก็สามารถนำท่อ พี วี ซี ไปใช้เป็นท่อน้ำ พี วี ซี ได้เหมือนเดิมทุกอย่างนะฮะสามารถแกะตะปูเกลียวหมุนตะปูเกลียวออกแล้วก็เอาไปใช้ติดกาวพวกข้องออย่างนี้ก็ใช้ได้เหมือนเดิมนะข้องอต่อตรงสามทางอะไรทุกอย่างนะฮะ ใช้ได้เหมือนเดิมทุกอย่างนะครับสามารถนำไปใช้เป็นท่อน้ำ พี วี ซี เหมือนเดิมได้ปกติไม่ต้องไปซื้อท่อน้ำใหม่นะฮะและผ้าสแลมก็เช่นกันสามารถเอาไปทำผ้าสแลมบังแดดได้ตามปกตินะครับ สรุปว่าไม่เสียหายเลยนะครับแม้แต่ชิ้นเดียวนะฮะ สำหรับไอเดียนี้นะครับถือว่าฟรีๆเลยนะฮะที่บังแดดฟรีๆเลยก็ได้นะครับ มานำเสนอเก็บความรู้ให้กันได้รับชมกันนะครับนะฮะตัวนี้เป็น เป็นราวกลางของแผงบนนะฮะก็คือว่าเราแยกชิ้นออกได้นะฮะแผงบน แยกออกได้ทุกชิ้นนะฮะรวมทั้งฝั่งโน้นด้วยนะฮะแยกชิ้นออกนะครับ ส่วนผ้าสแลมจะยึดติดกับกับคานกลางตัวนี้ตัวนี้แล้วก็ตัวโน้นนะครับ ตัวโน้นตัวท้ายนะฮะยึดผ้าสแลมติดนะครับ เวลาเก็บเรารวบเลยนะฮะเวลาเราแยกชิ้นเสร็จเรารวบม้วนรวบเข้าหากันทีเดียวก็จะมีคานสี่ตัวนะครับม้วนใช้ไม่เปลืองพื้นที่นะฮะก็ สามารถเก็บในบ้านได้เลยนะฮะ ตรงนี้นะฮะ ตรงนี้เราถอดได้นะครับหรือเวลาเก็บตรงนี้เราดึงออกเลยนะฮะไม่ได้ยึดอะไรนะฮะฝั่งโน้นเหมือนกันนะฮะด้านหลังเหมือนกันนะฮะ คือถอดออกจากราวตัวนี้ แยกชิ้นออกจากราวตัวนี้นะฮะราวยาวตัวนี้นะฮะเราแยกชิ้นออกได้เลยนะฮะทั้งสองข้างนะฮะส่วนราวตัวนี้จะเป็นคานยาวตัวนี้ก็จะแยกชิ้นเก็บนะครับแยกเก็บได้ทุกส่วนนะครับ ไม่เปลืองพื้นที่ในเวลาเก็บนะฮะ มานำเสนออีกหนึ่งเรื่องราวดีๆที่มีสาระให้กันได้รับชมนะฮะขอบคุณที่รับชมนะฮะเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ